你好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ今天来跟老师学中文วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับ老师นะครับ โอเควันนี้ก็เริ่มเรียนเกี่ยวกับของบทที่สามแล้ว นะครับก่อนเรียนเราก็ทบทวนทุกครั้งนะครับ อ่าของบทที่สองเราได้เรียนว่าต้าแปลว่าใหญ่ใช่ไหมเฉียวเล็ก苹果大แอปเปิลใหญ่苹果小แอปเปิลเล็ก แล้วก็จะมีคำว่า多มากใช่ไหม少แปลว่าน้อย学生多แปลว่าอะไรรู้ไหม学生แปลว่านักเรียน我是学生我在迪个รัก学校อ่าฉันเป็นนักเรียน ฉันอยู่โรงเรียนดีทรักใช่ไหมครับใช่ไหม แล้วก็วันนี้ อ่าจะมาให้นักเรียนเปิดถึงหน้าที่สิบห้านะครับเปิดหนังสือไปด้วยตามไปด้วยนะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับเวลานะครับ หน้าที่สิบห้านะครับ十五นะครับ แล้วก็มา พูดตามฝึกพูดตามเราด้วยนะครับ โอเคอันนี้ เวลานะครับตอนนี้แปดโมงตอนนี้เราก็ออกเสียงว่าเซียนใจใช่ไหม เราก็เคยสอนแบบพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเวลานี้นะครับเซียนใจนะครับเซียนใจแปลว่าตอนนี้ขณะนี้นะครับ โอเคป้าคำสุดท้ายเรียกว่าเตียนนะครับเตียนแปลว่าโมงนะครับเซียนใจป้าเตียน ก็แปลว่าตอนนี้แปดโมงนะครับ โอเคนี้ มาดูนี้นะครับ ข้างล่างจะมีสี่ประโยคนะ เราจะมาฝึกพูดสี่ประโยคเห็นไหมอี ข้างซ้าย เหมือนกันเลยสี่คำนี้เหมือนกันเลย เราจะออกเสียงก็เหมือนกันนะครับตอนนี้กี่โมงอันนี้ก็ตอนนี้กี่โมงอ่า เป็นนักเรียนอย่าง ถาม อันนี้ จะเป็นเพื่อนมั้งผมเดียวมั้งเพื่อนนะครับ ถามเวลาเราจะ พูดเป็นภาษาพูดว่าอย่างไรนะครับ อ่า现在几点อันนี้ก็เหมือนกันครับ现在几点อาจารย์คนนี้อ่ะไม่ได้เอานาฬิกาไป ถามเวลาบ่อยขนาดนี้นะครับ ถ้าคนนักเรียนก็ มีนาฬิกาสองส่วนเดี๋ยวตัวเองก็ได้นะครับ อ่าโซเปียวนะครับ อ่าจะต้องรู้เวลานะครับ อันนี้ก็รู้มีเวลานี้แหละ现在几点ตอนนี้กี่โมง ผู้หญิงตอบว่าอันนี้เหมือนกันนะ现在อันนี้ก็现在ตอนนี้นี่ก็เหมือนหัวข้อเลย八点แปดโมงนะตรงๆเลยที่แปดโมง เข้าเรียนมั้งสร้างเครื่องแล้วนะครับเฮ้ยกินข้าวเที่ยง现在几点ตอนนี้กี่โมงแล้วอ๋อกินข้าวอ่ะ แล้วก็ตอบว่าตอบว่า现在ตอนนี้现在十二点十二เลขอะไรครับ สิบสองใช่ไหมครับ十二点十二点นะครับแล้วก็十五分分อ่ะถูกไหมนะครับ点แปลว่าโมง分ก็แปลว่านาทีนะครับ现在十二点十五分สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ十五分分แปลว่านาทีนะครับ อ่าอีกรอบนึงนะครับหน้านี้ อ่า พูดดังๆนะครับเราเสือครับจะได้ พูดให้ชัดให้คล่องนะครับออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ现在几点现在八点现在几点现在十二点十五分十二点十五分เห็นไหมครับทุกประโยคต้องมีคำว่า现在现在นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยเราว่า现在老师在泰国在แปลว่าอยู่泰国แบบแปลว่าประเทศไทย ถ้าว่าตอนนี้ เราไม่ได้อยู่โรงเรียนใช่ไหมอ่าโรงเรียนก็ อยู่บ้าน现在我们不在我们แปลว่าพวกเราแล้วก็我不在学校学校แปลว่าโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่โรงเรียนอยู่บ้านนะครับ โอเคหน้านี้นะสิบประโยคนะต่อไปหน้านี้อ่ะ ฝึกพูดตัวนี้นะเราซื้อพิงยินนะครับ เฮ่อขา เฮ่อขา แปลว่ากัดอวยพรนะครับหูหลู หูหลู หูหลู 顾客顾客คำนี้แปลลูกค้านะครับ顾客อ่ะ顾客来ละลูกค้ามาแล้ว 顾客顾客顾客靠谱靠谱河马河马合格合格干活干活อ่าคำสุดท้ายไปทำงานนะครับ干活ละทำงานแล้ว เดี๋ยวก็ตรงนี้จะมีฝึกฝึกพวกนี้หน่อยนะครับ เราใช้สลับกันนะครับ เวลาถามเวลาก็ใช้ประโยคนี้เหมือนกันนะ现在几点ตอนนี้กี่โมงนะครับ อันนี้เราก็อ่านไปแล้วหลายรอบแล้ว ตอนนี้แปดโมงใช่ไหม现在八点ถ้าเจ็ดโมงล่ะ ก็现在七点อันนี้ก็十二点半半แปลว่าครึ่งนะครับ十二点半ก็สิบสองโมงครึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ค่อยชัดนะ八点十五分หนังสือนักเรียนก็มีนะครับแปดโมงสิบห้าเมื่อกี้ก็มีแล้วในหนังสืออ่าฝั่งนี้นะครับ三点ก็สามโมงนะ点นะครับ四十五สี่สิบห้า四十นะเครื่องหมายบวกแปลว่า十นะครับ五分ก็สี่สิบห้านาทีสามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับโอเคตรงนี้สลับเวลานักเรียนก็ดูนาฬิกาเวลากี่โมงแล้วก็พูดเป็นตัวเลขนะครับออกมาจริงๆว่านักเรียนต้องเก่งตัวเลขก่อนจำให้ตัวเลขให้ได้ก่อนที่งานเก่งก็คิดนับนิ้วทำมันไม่ได้นะอยากเริ่มตัวเลขจีนนะครับนักเรียนมีเวลาก็นับหนึ่งถึงสิบอ่ายี่สิบถึงหนึ่งร้อยก็ได้ฝึกจริงๆนะครับแล้วข้อสุดท้ายเราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบสองไปถึงหน้าที่หกสิบสองนะครับอ่านักเรียนให้นักเรียนเขียนพินยินนะครับเขียนพินยินตรงนี้อ่าตรงนี้นะสมมติว่าตอนนี้แปดโมงใช่ไหมเราจะเขียนพินยินตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ใส่ตรงนี้เลยมันตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมข้างบนตรงนี้หัวข้อเนี่ยจะมีอ่าตอนนี้แปดโมงตรงนี้สีขาวๆอ่ะให้เขียนพินยินมันเราจะเขียนตัวอย่างให้ดูนะอ่าเซียนพินยินก็เหมือนภาษาอังกฤษนี่แหละเซียนอันนี้ครับโอเคเนี่ยใช่แล้วก็ปลาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็พิงยินนะครับ เตียมใช้เมาส์ไม่ค่อยขนาดนะครับนักเรียนใช้เชียนปีดินสอน่าจะเขียนสวยกว่าเตียนแบบนี้นะครับโอเคอันนี้ ตอนนี้แปดโมงนะครับเรียนก็เขียนตัวเล็กๆไม่ต้องเขียนเราจะไม่ขนาดเขียนตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนี่ยปลาเสียงที่หนึ่งนะครับเตียนเสียงที่สาม แบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้สิบเอ็ดโมงเส้นใจนะ เส้นใจก็ว่าเอ่อ ก็เขียนทุกคำลงแล้วนักเรียนก็ลบออกมาเส้นใจเส้นใจอันนี้ก็十一点สิบเอ็ดโมงนะครับ十一ก็สิบเอ็ดนะครับ十十เราซื้อเขียนสองข้อนะ นักเรียนก็เขียนสองข้อสุดท้ายเขียนเองนะครับ十一อ่ะ一แล้วก็点อัน点สิบเอ็ดโมงนะครับ เห็นนะ แล้วก็อันนี้二点เลขสองครับ二点半นะครับ เขียน点半อ่า นักเรียนน่าจะเขียนตัวเลขพินยินน่าจะไม่ได้นะครับเขียนให้ดูนะ เออ点半เขียนให้ดูเลยนะ นักเรียนก็ลอกตามลงไป น่าจะนักเรียน เริ่มคำว่าพินยินตัวเลขเนี่ย ป้านแปลว่าครึ่งอ่านี่ครับ นักเรียนก็เขียนเส้นใจหน้าด้วยนะเราจะเขียนช่องนะให้นักเรียนเขียนตาม ตรงคำนี้นะเส้นใจนี้นะ จะไม่เขียนให้นะ อันนี้ก็五点อ่าห้าโมงสี่สิบห้านะครับ五点四十五分五点นี่กันเขาเขียนพินยินเองครับ四十四十五ยาวนิดหน่อยนะครับข้อนี้分分ตัวนาทีนะครับ F นะ分 F E N นะครับ五点四十五分โอเคนี้ โอเคนะ นักเรียนก็ ขังหน้าจอไว้ก่อนก็ได้แล้วก็เราลงไปเลยเส้นใจต้องเขียนด้วยนะอยู่ข้างหน้านะ ต้องคอมีเส้นใจก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็คิงไปนักเรียนก็ ก่อนคิงไปคลีนไปเรานักเรียนก็เขียนหน้าจอก็ลบลงไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะ ก็ จบแค่นี้ก่อนนะ นักเรียน ทำงานให้เสร็จนะนั่นนี้นะ โอเค คลิปคลิปที่แล้วเอาคลิปหน้านะคลิปหน้าเราก็ ต่อเนื่องนี้นะครับเวลาบทที่สามนะครับโอเค ใจเย็นเจอกันคลิปหน้านะครับ